สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเทือกเขา Rocky Mountain ในรัฐโคโลราโดนั่นเองค่ะ แล้วน้องๆเหล่านี้นะคะก็คือกวางเอลค์เพศเมียนะคะ ทุกคนคะเราอยากจะบอกว่าทริปเนี้ยเป็นทริปที่เราแบบประทับใจมาก ความสวยงามของธรรมชาติคือแบบตรึงตราตรึงใจประทับจิตประทับใจจริงๆเพื่อนๆ เราคือแบบว่าเออคำว่าสวยเกินคำบรรยายนี่คือแบบไม่เกินจริงเลยนะคะแบบไม่รู้จะ describe แบบยังไงจริงๆค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Rocky Mountain เนี่ยความสวยงามเขาจะแบบขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ค่ะ เราออกเดินทางจากที่พักของเรานะคะ ตั้งแต่ตีห้าสี่สิบห้านะคะ ก็จะมาถึงเอ่อบริเวณนี้นะคะ ในช่วงประมาณหกโมงเช้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆ ดอกไม้ป่านะคะอ่ะเกือบถึงด่านตรวจก่อนเข้า Rocky Mountain แล้วค่ะ ในระหว่างทางเราก็จะเจอเป็นแบบฝูงกวาง ฝูงเอลค์ด้วยนะคะเพื่อนๆ จ้า แล้วเราก็ผ่านด่านตรวจเข้ามากันแล้วนะคะ สำหรับเส้นที่เรากำลังจะไปนะคะ มันชื่อว่า Old Fall River Road นะคะ ก็ขับกันไปเรื่อยๆค่ะ อ่า เราก็จะเห็นป้ายอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ Old Fall River Road นะคะ เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ วิวข้างทางคือสวยมากอะเพื่อนๆ ค่ะ และนี่ก็คือจุดแรกเลยนะคะเพื่อนๆที่เราลงมาไฮก์กันนะคะ ซึ่งบริเวณตรงเนี้ยเขาจะมีทางที่เขาทำไว้สำหรับ support handicap ด้วยนะคะ handicap ก็คือเอ่อรถเข็นแบบคนพิการนะคะที่นั่งรถเข็นมาค่ะ เพื่อนๆจะเห็นได้จากตามทางนะคะ ก็คือสามารถเข็นได้เลยค่ะ ซึ่งบริเวณเนี้ยจะมีเป็นหินค่อนข้างแบบหินเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็จะเป็นน้ำตกไหลลงมาจากเอ่อเทือกเขาคือสวยงาม บริเวณนี้ก็คือจะมี chipmunk เยอะมากค่ะ
You Uh, <laughs> you don't have anything to feed him.
นั่นโดนกัดไปหนึ่งที สาแก่ใจอีชอยมากค่ะ <laughs> ไปหลอกเขาว่ามีอาหารให้แต่ก็คือไม่มีนั่นเอง
Give him some donut.
Can I pick you up?
เส้นทางนี้ที่เรากำลังขับกันอยู่นะคะ เขาจะเรียกว่า Old Fall River Road นะคะ มันจะเป็น one way นะคะเพื่อนๆ เออ ทางก็จะเป็นดินลูกรังประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนข้างๆนี่ก็คือไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะ ก็คือถ้าตกไปก็คือตุยสถานเดียวค่ะ แต่ว่าถนนเส้นนี้เขาจะมีเวลาเปิดปิดนะคะ เขาไม่ได้เปิดให้เอ่อเข้ามาได้ทั้งวันนะคะ มองลงไปข้างล่างคือเสียวมาก มันมันสูงมากค่ะเพื่อนๆ แต่คนขับข้างๆเราก็คือชะโงกนุ่นตื่นเต้นตลอดทาง
I want to do it so bad.
That would be so cool. I would love.
ค่ะ แล้วเราก็มาแวะจอดชมวิวตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะคะ ดูวิวสิคะเพื่อนๆ คือมันสามารถจอดได้นะคะ เป็นที่จอดรถค่ะ ไม่อันตรายค่ะ ค่ะ แล้วก็มีคนปั่นจักรยานขึ้นเขาด้วยนะคะเพื่อนๆ เราคือเห็นเขาปั่นตั้งแต่ตีนเขาจนถึงยอดเขาเลยอะเพื่อนๆ คือแข็งแรงมาก ค่ะ และระหว่างทางที่เราขับขึ้นไปนะคะ เราก็คือจะแวะจอดกันตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะมีน้ำตกอยู่หลายจุดมากที่เราสามารถ เอ่อ ลงไปชมได้ แล้วก็มีเทรลที่เราสามารถไฮค์ได้ไปตลอดทางเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะเพื่อนๆว่าน้ำตกจะสวยไหมน้ำตกตรงนี้จะเป็นคนละจุดกันจากเมื่อกี้นะคะ แวะไฮกิ้งถ่ายรูปกันนิดนึงค่ะเพื่อนๆคะ แล้วเราก็มาถึงจุดที่สวยงามมากๆเลยอีกหนึ่งจุดนะคะ คือพูดได้เต็มปากเลยว่ามันสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ จุดตรงนี้นะคะ ก็คือ อ่า Rocky Mountain Peak นะคะ ถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วนะคะ อ่า สำหรับเส้นทางในการเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ ส่วนสีขาวๆบนยอดเขาที่ทุกคนเห็นกันนะคะ มันก็คือน้ำแข็งที่ยังไม่ละลายตัวนะคะจริงๆช่วงเดือนที่เราไปเที่ยวเนี่ยก็คือเดือนกรกฎานะคะ ซึ่งเป็นช่วงซัมเมอร์ของอเมริกาค่ะ ซึ่งช่วงนี้อากาศเขาจะเริ่มร้อนแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ เทือกเขาเนี่ยสูงมาก มันเลยทำให้แบบหิมะยังไม่ละลายตัวค่ะ เราก็จะเห็นน้องๆเอลค์เดินนวยน่องกันอยู่เต็มเลยนะคะ แล้วก็มีเป็น เอ่อ ฝูงของกวางเรนเดียร์ด้วยน้องๆน่ารักเนาะ เดี๋ยวเรามาดูน้องๆกันยาวๆไปเลยค่ะ
This is family of deer sitting at the top of the Rocky Mountains. We are like literally on the peak. The hair is very thin. This is a ridge. We're standing at the top of the Rocky Mountains.
เราสามารถเห็นวิวด้านล่างได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ค่ะ แล้วขับขึ้นมาแค่อีกนิดเดียวนะคะ ก็จะถึง Alpine Visitor Center นะคะ ก็คือจุดพักรถนะคะ ก็จะมีอาหารแล้วก็สามารถชมวิวจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถลงเขาเพื่อกลับที่พักของเรานั่นเองนะคะ อุ๊ยเพื่อนๆ วันนี้เราแบบเหนื่อยแล้ว ถนนขาลงก็คือขับสบายมากค่ะ จะเป็นแบบทางลาดยางลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ความสวยของ Rocky Mountain จะยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็น part สอง ต่อจากวิดีโอนี้นะคะ ยังไงเราฝากเพื่อนๆช่วยติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ